สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ของ Last Day on Earth อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน อี พี ที่สามนะครับ ก็คือเป็นซีรีส์ที่เราจะไม่เติมเลยนะครับ ก็คือ Free to Play นะครับ มาดูกันว่าเราจะเล่นได้ไหม จะสู้คนอื่นได้หรือเปล่า แบบจะมีชีวิตรอดได้ไหม จะไหวไหม ของจะเร็วไหม อะไรประมาณนี้ครับ เชิญรับชมได้เลยครับ ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ก็คือเราได้ไปลุยโมเทลได้เก็บ Airdrop มา ตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่นต่อเลยนะครับ ก็คือ ไม่ได้เล่นมาสองวันแล้วก็มาเล่นวันนี้เลยนะครับ ก็คือจะเห็นได้ว่าไม่มีการเคลื่อนไหวหรือไม่มีการอัปเดตอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ของก็จะอยู่เท่าเดิมนะครับ ในวันนี้เราก็จะทำตาม quest ไปนะครับ จนกว่าเราจะได้ไปบังเกอร์ A นะครับ มาดู เดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะได้ไปไหนบ้างสำหรับ quest quest วันนี้นะครับ quest วันนี้มันให้เราสร้างโต๊ะสำหรับตัดหินนะครับ โต๊ะสำหรับตัดหินนะครับ ก็คืออันนี้ครับ มันใช้ไม้แผ่นสิบห้าอัน เหล็กห้าแท่งเหล็กเอ้ยไม้แผ่นสิบอันครับ ขออภัยครับ แล้วก็เหล็กห้าก้อน แล้วก็เศษเหล็กอีกห้านะครับ ไม้แผ่นทำยังไง ไม้แผ่นทำที่โต๊ะ โต๊ะงานไม้นะครับ โดยเอานำไม้ที่ตัดมานะครับ มาใส่นะครับ ทิ้งไว้นะครับ ก็จะได้ไม้แผ่นออกมานะครับ ส่วนของเหล็กนะครับ เหล็กเราจะได้จากเตาหลอมนะครับ ก็คือไปขุดเหล็กมาที่หินเขียว หินเหลือง หรือหินแดงนะครับ แล้วก็มานำมาเผาที่เตาหลอมนะครับ โดยเตาหลอมนะครับ เราจะใช้เชื้อเพลิง โดยเชื้อเพลิงนะครับ เราจะเป็นไม้ ไม้แผ่นหรือถ่านก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ มันก็จะเผาเหล็กไปนะครับ อันนี้ผมมีอยู่สี่อัน โอเค เดี๋ยวเรามาคราฟกันเลย โอเค โอเค เราได้มาแล้วนะครับ วางตรงนี้ มันจะขวางนี้แบบนี้กัน โอเค มันให้เราตัดหินห้าก้อนนะครับ โอเค หินผมไม่มี ผมเอาหินดีกว่า ในระหว่างที่เราหาหิน จะไปหาหินน่ะ จะตัดหินน่ะ เราควรไปหาหินมาตัดก่อนนะครับ ก็คือเราไม่มีหินเลย โอ้ เราไม่มีอะไรเลย กล่องจดหมายเรามีอะไรไหม เอากล่องจดหมายเรามีหินอยู่ครับ เราเอาจากกล่องจดหมายเลยก็ได้ครับ ผมขี้เกียจไปตัดมันเสียเวลา มันให้เราข้ามได้ห้าอัน โอเค มันให้เราเสริมความแข็งแกร่งของพื้นนะครับ ให้พื้น หินมันไม่พอ เดี๋ยวเราไปหาหินกันนะครับ โดย โดยซีรีส์วันนี้นะ เราจะไปหาหินโดยใช้แค่หอกนะครับ สำหรับมือใหม่ เอาอันนี้ เอาอันนี้กัน โอเค เดี๋ยวเราเตรียมของไปหาหินกัน อ่ะ เดี๋ยวผมสาธิตให้สำหรับคนที่ ไม่มีของนะครับ แต่อยากไปฟาร์มหินที่ป่าเหลืองนะครับ ทำยังไง ผมทำให้ดูครับ เดี๋ยวผมหาที่เก็บของก่อน กล่องผมเต็ม ผมไม่มีที่เก็บเลย มันต้องการหญ้า เดี๋ยวผมขอหาหญ้าก่อน อ่ะ สมมติว่าผมเป็น ผู้เล่นใหม่คนหนึ่งนะครับ ที่ ไม่มีของเลย แต่อยากไปฟาร์ม หินเหลืองโดย อยากได้ของเยอะๆ แบบไม่มีของติดตัวเลย เราจะใช้ชีวิต เอ้ย เราจะสู้กับ ซอมบี้ในหินเหลืองยังไง เดี๋ยวมาดูทริคกันนะครับ โดยกระเป๋าเนี่ย ผมว่า คนไม่มีมัน <laughs> อย่างน้อยต้องมีกระเป๋านะครับ ก็คือ ไม่มียังไงก็ต้องมีกระเป๋านะครับ อย่างหนึ่งครับ ไม่ถึงขั้นที่ว่าจะไม่มีอะไรเลย ผมว่ามัน มันจนเกินไป <laughs> อันนี้เราน่าจะมีกระเป๋าอย่างน้อยกระเป๋าเวลหนึ่งนะครับ อ่ะ อย่างเงี้ย ถ้าเห็นอย่างเงี้ยเราวิ่งออกก่อนได้เลยครับ เพราะเรายังไม่ไม่เก็บไม้มาทำหอกนะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปปุ๊บให้เราเก็บไม้ทำหอกก่อนนะครับ วิ่งหาไม้ตามขอบๆนะครับ ไม้กับหินเนี่ยเก็บเก็บเก็บไว้ก่อนเลยครับ ถ้าเห็นซอมบี้วิ่งตามอันนี้แล้ววิ่งออกก่อนก็ได้ครับ โอเค แล้วเราก็วิ่งหาไม้อยู่เนี่ย นะครับ เออเจออันหนึ่ง เก็บให้มันครบสามอันนะครับ เนี่ย ผมมีไม้สามอันแล้วครับ อันนี้วิ่งออกก่อนนะครับ เพราะมันซอมบี้ไล่ตาม เอ๊บแล้วเราก็คราฟหอกครับ ครับ เนี่ยเราก็จะเริ่มสู้กับ ซอมบี้ตัวอื่นได้แล้ว เดี๋ยวผมรอให้ตัวเขียวมันวิ่งมาก่อนดีกว่า ฆ่าตัวเขียวก่อน อ่ะ มาแล้ว ตัวเขียวมันจะพ่นพิษนะครับ พยายามตีแล้วก็วิ่งวนรอบตัวมันนะครับ เราถึงจะหลบพิษมันทันนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ใช้เทคนิคเดิมนะครับ ก็คือย่องไปตีข้างหลังนะครับ ซอมบี้ที่ยัง ไม่รู้ว่า ยังไม่เห็นเราครับ เราจะได้ damage คูณสามนะครับ พยายามลากตีทีละตัวนะครับ อย่า อย่าตีทีละหลายๆตัวนะครับ เราจะสู้ไม่ไหว ที่อันนี้เลือดเราไม่ค่อยมีแล้ว ให้เราวิ่งหา เบอร์รี่นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเจอซอมบี้วิ่งออกเลยครับ ทำแบบนี้นะครับ วนไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือถ้าไม่มีของจริงๆ มันก็จะน่าเบื่อและใช้เวลานานนะครับ เพราะว่าการที่เราไม่มีของอ่ะ มันทำให้เราฆ่าซอมบี้ได้ช้าลง แล้วก็เปลืองเลือดนะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ มัน มันวิ่งมา เราจะฆ่ามันเลยก็ได้ ดูเลือดเราดีๆนะครับ อันนี้เราไม่ไหวแล้ว แล้วก็ออกมาฮิวข้างนอกได้ครับ พยายามอย่ายืนนิ่งๆอยู่ในแมปนะครับ เพราะว่า มันจะมีซอมบี้ที่วิ่งใส่ เข้ามาหาเราตลอดนะครับ ให้เราพยายาม สมมติว่าเราจะฮิวหรือเราจะเปลี่ยนอะไรนะครับ พยายามวิ่งออกนอกแมปก่อนนะครับ ถ้าตอนที่เรายังไม่ไม่ค่อยมีของนะครับ แต่พอเรามีของแล้วอ่ะ เราจะยืนในแมปเลยก็ได้นะครับ แต่ก็ระวังหน่อยครับ เดี๋ยวบอทมันถือปืนมายิงเรา อ่า เราก็เก็บผ้าเก็บเชือกนะครับ ค้นกล่องนะครับ ดูดีว่าจะได้อะไร อ่ะ ได้อาหารมา อาหารเรากินไปเลยครับ พยายามตีทีละตัวครับ เก็บเบอร์รี่นะครับ เบอร์รี่เก็บให้หมดนะครับ ช่วงแรกครับ ก็พยายามย่องตีข้างหลังมันไปเรื่อยๆ อันนี้เราฆ่าเลยก็ได้ อันนี้ผมพลาดแล้ว ยอมตาย อันนี้ผมจะเล่นยากแล้วนะครับ เพราะว่า ตัวเริ่มมีกลิ่นแล้ว ถ้าผมโดนพ่นอีกประมาณสองครั้งผมก็จะ ตัวเหม็นนะครับ กินไปให้หมดแล้วครับ ถ้าตัวเริ่มเหม็นนะครับ ซอมบี้จะได้กลิ่นเราไกลขึ้นนะครับ มันจะทำให้เราย่องไปตีข้างหลังมัน ได้ยากขึ้นนะครับ ไม่ใช่แบบนี้ครับ มันได้กลิ่นเราตั้งแต่ แต่ไกลเลยครับ นะครับ หลบครับ โอเค ตอนนี้เราทำน่าจะทำชุดได้แล้วครับ อันหนึ่ง เราทำอะไรครับ โอเค ทำชุดไว้ก่อน ทำให้เราโดนตีเบาเบา ก็ย่องไปตีข้างหลังครับ เราต้องย่องย่องไกลขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวเราเหม็นนะครับ มันได้กลิ่นเราไกลขึ้น มันจมูกดีครับพวกนี้ ยิ่งกว่าหมาอีก ถ้ามันอยู่ใกล้กันสองตัวแบบนี้ ผมแนะนำว่าค่อยๆดึงมาทีละตัวดีกว่าครับ อย่าพยายาม ลุยเข้าไปทีเดียว อ่าอย่างเช่นแบบเนี้ย มันตายแล้วเนี่ย อ่าไม่ตาย อ่าแบบนี้ผมเล่นยากแล้ว เบอร์รี่มันเริ่มหมดแล้วใช่ไหมครับ อ่ะ อันนี้เล่นยากแล้ว อ่ะ พยายามเล่นให้ดู ตายไม่ว่ากัน อันนี้สี่สิบ ผมน่าจะไหว โอเค เก็บเบอร์รี่มาก่อน โอเค หิวขึ้นมาแล้ว ว่าผมเอาหมาก่อนดีกว่า หมาน่าจะ หมาวิ่งเร็วกว่า กัดแรงนะ แล้วก็ซอมบี้ตัวนี้ ตัวเมื่อกี้ที่เราตี ถ้าเราเคยตีไปแล้วมันจะไม่คูณสามนะครับ อ้าว ทำไมมันคูณวะ ปกติมันไม่คูณ ก็เอาไปความผิดพลาด ถ้ามันคูณอยู่แบบนี้ เราเราทำแบบนี้ก็ได้ครับ ทำให้ดู เราตีตัวใดตัวหนึ่งที่คิดว่าตายแน่ๆแล้วเราก็วิ่งออก อ่ะแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ครับ แล้วก็ย่องไปตีข้างหลังตัวเมื่อกี้ตัวที่เราฆ่าเมื่อกี้ โอเค นะครับ อ่ะ เก็บมาให้หมดก่อน เดี๋ยวค่อยเลือกที่หลัง ถ้าเราตีแล้วตัวหนึ่งวิ่งตามให้เราวิ่ง วิ่งออกนะครับแต่ถ้าเราตีแล้วมันไม่วิ่งตามอีกตัวหนึ่งก็ โอเคถ้าเป็นแบบนี้เราทำได้ เราตีต่อไปเลยครับตีให้มันตายเลย โอเค อันนี้จริงเราทำกางเกงได้แล้วนะครับ บอกว่าเก็บแล้ว เก็บหญ้าเก็บหญ้าครับเราจะทำกางเกงครับ นี่ครับทำกางเกงครับ กล่องเราเต็มเลย เรากินไปเลยครับ กางเกงมาครับ รองเท้า อ่ะ ทำรองเท้าแล้วนะเอารองเท้ารองเท้าวิ่งไวนะครับเอารองเท้าก่อนครับ ถ้าเราใส่รองเท้าเราทำให้เราวิ่งไวขึ้น แนะนำให้เอา ถ้าคราฟตอนแรกนะครับแนะนำให้เอาเสื้อก่อนครับแล้วเป็นกางเกงแล้วก็รองเท้าตามหลังครับหมวก หมวกเอาไว้ท้ายสุดเลยก็ได้ครับ เพราะหมวกมัน ไม่ได้กันอะไรเยอะนะครับ เมื่อกี้เห็นตัวอ้นอยู่ตรงนี้ โอเคถ้ามันอยู่ใกล้กันวันนี้เราสู้ยาก ให้ดึงมาตัวนึง ในช่วงแรกนะครับ เวลเราจะขึ้นง่ายใช่ไหมครับให้เราเก็บของพวกนี้ไปก่อนครับให้เวลมันเด้งพอเวลเด้งนะครับเลือดเราจะเต็มนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เราไม่มีเบอร์รี่ปั๊มแล้วไม่มีอาหารปั๊มแล้ว นะครับ อีกวิธีหนึ่งเลยก็คือกินเนื้อดิบ แต่เนื้อดิบอ่ะมันจะได้ ได้พลังงานน้อย ได้เลือดน้อยนะครับ แนะนำให้เก็บไว้ดีกว่า เอาไปตากแห้งดีกว่า หรือเอาไปเผาดีกว่า น่าจะ น่าจะคุ้มกว่าที่แบบแบบกินเลยครับ แต่สำหรับใครที่แบบไม่ซีเรียสไม่ได้คิดว่าจะเอาเนื้อนะครับ ไปทำเป็นยาแบบของปั๊มหลักนะครับ ก็ ก็ไม่ต้องก็ได้ครับ อ่า ทีนี้เนี่ยครับเวลเราจะ อ่าเวลเราเด้งนะครับ เลือดเราเต็มแล้ว เราเลือกอันนี้นะ เพิ่มพลังชีวิต โอเค กลับไปสู้กับไอ้ ไอ้อ้วนมันกระโดดนะครับ ตอนที่มันจะกระโดดนะครับ ให้เราวิ่งออกนอกวงครับ เนี่ยครับ วิ่งออกครับ แล้วกลับไปตีใหม่ วิ่งออกครับ กลับไปตีใหม่ วิ่งออกครับ ตีใหม่ อ้าว วุดพัง หมัดต่อยครับ โอเค อันนี้ไม้เรามีสองอัน เดี๋ยวเราคราฟของอันใหม่กันครับ โอเค แล้วก็มา ทีเนี้ย เราฆ่าซอมบี้หมดแมปแล้วใช่ไหมครับ เราก็เลือกของที่เราจะเอาได้แล้ว โอเค อันนี้ผม ไม่เอานี่มา ไม่เอา บ่อน้ำ อันนี้ อันนี้ยังไม่เอา โอเค อ่ะ ต่อไปผมจะขออนุญาตปล่อยบอท ปล่อยออโต้เลยนะครับ เจอกันตอนฟาร์มเสร็จเลยก็ได้ครับ ขออนุญาตทำแลบครับ ทุกคนผมมีทริคอย่างหนึ่งที่จะบอกนะครับ ก็คือ เมื่อเรามาฟาร์มหินหินเหลืองหรือหินแดงนะครับ ในกรณีที่เราจะฟาร์ม ของนะครับ ให้เรา craft แบบเราเคลียร์เคลียร์ซอมบี้เคลียร์ของหญ้าเคลียร์อะไรทุกอย่างเคลียร์อะไรทุกอย่างหมดแล้วนะครับ ให้เรา craft ขวานก่อนนะครับ เพื่อมาตัดต้นไม้นะครับ เพราะว่าในหินเหลืองหรือหินแดงเนี่ยนะครับ ไม้เป็นสิ่งที่หายากมากนะครับ ถ้าเราไปคว้า craft ไอ้ pickaxe ก่อนนะครับ จะทำให้เรา ไม่สามารถขุด หินหรือ เหล็กได้ครบทุกก้อนนะครับ เพราะว่ามันจะขาดไม้ในการ craft อันนั้นต่อไปนะครับ craft pickaxe ต่อนะครับ โอเคครับทำแบบต่อ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราฟาร์ม หินเหลืองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าในหินเหลืองนะครับ ไม่มีสิ่งที่เราจะเก็บได้ ได้แล้วนะครับ โดย นี่นะครับก็คือผลประกอบการที่เราฟาร์มหินเหลืองมานะครับ จะเห็นได้ว่าเราจะได้เหล็กประมาณ ห้ากองนะครับ แล้วก็หินประมาณ สามกองนะครับ ไม้ประมาณหนึ่ง หนึ่งกองนะครับ จะเห็นได้ว่าคุ้มกว่าป่าเขียวนะครับ ถ้าเรามาฟาร์มนะครับ ก็คือถ้าถ้าจะฟาร์มจริงๆครับ แนะนำให้ฟาร์มหินเหลืองเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ป่าเหลืองครับ ถ้าจะฟาร์มไม้ก็ฟาร์ม ป่าเหลืองเป็นต้นไปเลยนะครับ ไม่ไม่ต้องไปฟาร์มป่าเขียวหรือหินเขียวนะครับ หินเขียวกับป่าเขียวเนี้ยนะครับ เราจะฟาร์มในต่อ เราจะไปนี้ก็ต่อเมื่อ มันมี quest หรือ quest มันบังคับให้เราไปนะครับ ถ้ามันไม่บังคับให้เราไปเราก็ไม่ต้องไปนะครับ นะครับ เราก็เลือกเลยครับว่าเราจะเอาอะไร ผมก็จะเลือกเหล็กก่อน เหล็กสี่ หิน ไม้ แล้วก็เมล็ดนะครับ เมล็ดเราไปปลูกนะครับ เพื่อเป็นอาหารของเรานะครับ น้ำ เทป หนังนะครับ แล้วก็หญ้า แล้วก็เอาหินมาครับ โอเคครับ เราแค่นี้ครับ เออ ลืมอัพวิว เราอัพเป็น lucky ดีกว่า เผื่อจะได้เปิดกล่องแล้วได้ของดีๆ โอเค เรากลับบ้านเลย โอเค เราฟาร์มมาได้แล้ว เราก็มาใส่โต๊ะไว้นะครับ เพื่อมัน เพื่อให้มัน ตัดนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็เอาไม้ไปใส่ไว้ โอเค ส่วนตรงเมื่อกี้ ตรงนี้ผมแนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ ดูครับ นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ ให้มันเผาเป็นนั้นนั้น เป็นถ่านนะครับ แล้วก็เราก็เอาถ่านครับ ไปเผาเหล็กต่อนะครับ มันจะคุ้มกว่ากับการที่เราเอาไม้ ท่อนหรือไม้แผ่นสดๆนะครับ ไปใส่เตาเลยนะครับ แบบนี้เปลืองกว่านะ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือ เราต้องรอไอ้เวลาเผาเนี่ยครับ มันจะได้ก้อนหนึ่งครับ ก็คือต้องรอสี่นาทีนะครับ ก็จะได้ก้อนหนึ่งนะครับ ก็คือมันนานอยู่พอสมควรนะ สำหรับใครที่รอไม่ได้ก็ตัดไม้มาใส่แบบนี้เลยครับ มันก็จะ ประหยัดเวลามากกว่านะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สำหรับ trick ฟาร์มหินเหลืองนะครับ ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด กดไลค์กดแชร์กด คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับ part หน้าเราจะทำอะไรนะครับ ก็ต้องติดตามรอชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย